สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง Biezastory นะครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการใช้งาน Keynote นะครับผมให้ดีขึ้นให้เจ๋งขึ้นนะครับผมโดยวันนี้เราจะมี สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับผมที่จะมาคุยกันนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการทำธีมนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของการทำ Transition และสุดท้ายจะเป็น Animation นะครับผมที่เราจะทำกันอยู่ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Keynote นะครับผมแล้วก็จะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับผมเมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมของ Keynote นะครับผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เลือกไปในส่วนที่เป็นของหน้าที่เป็น blank นะครับผมที่จะเป็นหน้าสีขาวๆธรรมดาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างธีมกันเอง โดยปกติแล้วเนี่ยทางของ Keynote เนี่ยจะมีธีมนะครับผมให้เราใช้เป็นแบบสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำกันขึ้นมาเองนะครับผมเพื่อให้เป็นในแบบของเรานะครับผมส่วนการใช้งานนะครับผมเบื้องต้นของ Keynote เนี่ยผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับผมสามารถกดดูได้ด้านบนนี้นะครับผมก็จะเป็นการใช้งานทั่วไปทั้งหมด วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ แนะนำทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าเราจะมาเจาะลึกกันอยู่ที่ สาม เรื่องนะครับผม เราเริ่มจากการใช้นะครับ Apple Pencil นะครับผม กดลงไปปุ๊บก็จะขึ้นแท็บเครื่องมือมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะวาดรูปนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะถมสีง่ายเลยโดยที่แตะไปที่สีตรงนี้แล้วเราก็จิ้มไปตรงนี้ก็จะถมสีให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เครื่องมือนี้ก็สามารถที่จะ ออกแบบในส่วนของ ภาพต่างๆได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะทำแบบไหนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเพจแรกกันก่อนนะครับเทมเพลตแรก โดยที่จะเข้าไปที่แปลงนะครับผมการตัดตกแต่งนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมตรงนี้ก็คือ background เนี่ยก็มีสีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกสีไหน อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไงนะครับผม ก็จะมีสีแบบนี้หรือว่าเราจะ เลือกสีได้เองก็ได้นะครับผมสร้างสีเองแล้วแต่เราเลยนะครับผมหรือจะทำเป็นสองสีก็ได้นะ จะทำเป็นสองสีแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใส่นะครับภาพของเราเข้าไปใน background ก็ได้ถ้าเกิดเราไปหา background ข้างนอก แล้วเราก็สามารถใส่ตรงนี้เข้าไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสีออก โทน เหลืองๆประมาณนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวาด template เอาเองนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นตัว อ่า อันนี้นะฮะจะเป็นคือเขียนออกมาแล้วจะคล้ายๆสีสีอะไรเขาเรียกสีอะไรอ่ะสีเทียนหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผม texture มันจะเป็นคล้ายๆสีแบบนี้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็สีที่จะวาดก็เป็นสีประมาณนี้ นะครับ เนี่ยผมก็จะคอมสีลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็จะเป็นอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับผม หรือว่าเราจะหมุนก็ได้นะ เนี่ย ประมาณนี้ อ่า จะใส่ไว้แบบนี้ แต่มันจะมีข้อกำหนดของเขาอยู่นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Apple Pencil วาดนะครับผม วัตถุหนึ่งอย่างแล้ว แล้วเราก็จะวาดอีกหนึ่งอย่างนะครับผม แล้วต้องการแยกวัตถุ เราจะต้องล็อกเขาก่อนโดยที่ กดเลือกเข้าไปนะครับ ให้ขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วกดไปที่แปรงปัดอย่างนี้ แล้วเราก็มาล็อกเขาไว้นะครับ เมื่อเราล็อกแล้วเนี่ย เขาจะไม่ขยับไปไหนละนะครับผม เผื่อมือเราไปโดนอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ขยับนะครับ แล้วผมก็จะวาดตัวอื่นๆนะครับ โดยใช้สี อย่างอื่นนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้กรอบด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำนะครับผม กรอบด้านในไว้ไว้ใส่ตัวหนังสือนะครับ กดบวกเข้ามาครับ ผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเขาเป็นสีออกน้ำเงินฟ้านะครับ ผมจะได้เข้ากับธีม หลังจากนั้นเนี่ยเขาทึบอยู่นะครับ ผมก็กลับมานะครับ แล้วก็มาเลือกด้านล่างตรงนี้นะครับ ทำให้เขาโปร่ง แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเพิ่มรูปนะครับผม ไอเทมต่างๆ หรือรูปต่างๆของเราได้นะครับ โดยที่ไปกดบวกแล้วก็ไปที่อัลบั้มนะครับ ผมก็จะเลือกภาพการ์ตูนผมมาหนึ่งภาพนะครับ ที่ผมวาดไปเลือกตรงนี้นะครับ เป็นน้องคนนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะมี background ด้านหลังอยู่เป็นสีขาว เราจะเอา background ออกนะครับผมมาที่ Image นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มากดที่ Intense Alpha นะครับผม เลือกไปที่พื้นที่แล้วก็เลื่อนลงครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เขาก็จะโปร่งนะครับผม ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมีบางส่วนที่ไม่โปร่งเราก็สามารถที่จะทำเหมือนเดิมครับผมขยายได้แล้วก็กดเหมือนเดิม อย่างนี้ ก็จะโปร่งแล้วนะครับ ให้น้องเขาอยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ตัวหนังสือกันนะครับผม โดยที่กดบวกครับผม แล้วก็ กดบวกนะ แล้วก็เข้าไปที่ตัว text นะครับผมก็ได้ หรือว่าเราจะมาที่ เราจะมาที่ธีมนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Title เห็นไหมครับผม ก็จะมี แพลตฟอร์มกระเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่า ผมเลือกเป็นตัวนี้นะ แล้วผมก็จะพิมพ์นะครับผม คำว่า Presentation นะครับผม ก็พิมพ์ก็ได้ หรือว่าจะบอกให้ Siri พิมพ์ให้ก็ได้ Presentation อ่า ผมก็จะให้ Siri พิมพ์ให้ครับ ง่ายดี หลังจากนั้นก็จะไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับ โดยที่กดไปที่ ตัวแปรงปัดเหมือนเดิมมาที่ Text ครับผม แล้วก็จะไปเลือกฟอนต์ที่เข้ากับธีม นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับผม เดี๋ยวในส่วนของฟอนต์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมใต้โพสต์นี้นะครับ ผมใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับผม ไซส์เนี่ยผมก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย ลองดู หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาจะกลืนกับตัวพื้น มากเกินไปนะครับ ผมก็จะเพิ่มทำให้เขาเห็นชัดขึ้นนะครับ โดยที่ไปเพิ่มในส่วนของขอบนะครับ ผมให้เขานะ กดมาที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม เปิด outline ออกครับ เมื่อเปิด outline ออกปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะออกมาแล้วครับ จะมี ขอบตัวหนังสือนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสีดำที่เขาตั้งอัตโนมัติไว้ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ผมไปเป็นสีที่ อ่า ใกล้เคียงนะครับ ผมให้มันเข้าธีมนะครับ ถ้าเส้นบางเกินไปเราสามารถเพิ่มให้เขาหนาขึ้นได้นะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ ได้แล้วครับ เป็น Presentation นะครับ หลังจากนั้นจะขีดเส้นเขานิดนึงโดยที่ไปกดบวกครับ แล้วก็ดึงเส้นออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเส้น ซึ่งเส้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะมีให้เราเลือกเยอะนะครับ หลายแบบนะครับผม เรากดไปที่สไตล์ไหมครับ มีหลายแบบ ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ กดกลับมาแล้วก็เพิ่มขนาดครับผม จะเอาประมาณนี้นะครับ โดยใช้สีไหนนะครับ ก็ไปเลือกสีที่ใกล้เคียง ได้แล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องไปทำไอคอนก่อนนะครับ ไอคอนเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องหาจากเน็ตก็ได้นะครับ เราสามารถพลิกแพลงในส่วนของที่เขามีให้เลือกนะครับ เนี่ยที่เขามีภาพต่างๆให้เราเลือกแบบนี้ เราสามารถพลิกแพลงเอาได้นะครับ ใช้ได้ โดยที่ผมก็จะไปเลือก ไอคอนนะครับก่อน คือผมจะทำเป็นรูปปักหมุดนะครับ ซึ่งซึ่งมันไม่มีหรอกเดี๋ยวเราทำเองนะครับ แล้วก็กดมา แบบนี้ นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ การการหมุนวัตถุก็คือเราเอานิ้วหนึ่งกดไปที่กลางวัตถุ แล้วก็เอาอีกนิ้วหนึ่งไปที่ตรงนี้แล้วเขาก็จะหมุนลงมาแบบนี้ แล้วผมก็จะ copy เขา เราจะมีอันใหญ่อันหนึ่งแล้วก็อันเล็กอันหนึ่งนะครับ ซ้อนกันแบบนี้นะครับ ไปเปลี่ยนสี นะครับ เอาสีประมาณนี้นะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นสีขาว แบบนี้แล้วเรามาซ้อนกันดู อ่ะก็จะเป็น ปักหมุดของเรานะครับ โดยที่ตรงนี้เขายังเป็นสองวัตถุอยู่ เราจะทำเป็นวัตถุเดียว แล้วก็กดไปที่ อ่า ข้างในและข้างนอกนะครับ กดค้างไว้แล้วกดอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็สามารถกรุ๊ปเขาได้นะครับ ผมมีสามเรื่อง ผมก็จะทำสามอันนะครับ โดยการที่ Copy แล้วก็ วาง หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะให้เขา อ่าบอกว่าแต่ละแต่ละหมุดนะครับผมเป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็กดบวกครับ ไปใส่ ตัวหนังสือ ดับเบิลคลิกไปสองครั้งครับ แล้วก็ใส่นะครับ เรื่องแรก แล้วก็จะไปเลือกฟอนต์ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จทั้งสามอันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำให้เขาแบบมีคล้ายๆขีดเดินได้ครับผมไปในแต่ละอันนะครับ มาร์กไปแต่ละจุดนะครับ ผมก็จะใช้ Apple Pencil ครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะตกแต่งยังก็ได้ที่เราอยากจะแต่งนะครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ ตกแต่ง ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าปกนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัว Animation กันลงไปนะครับ ผมให้เป็นเหมือนที่เราเห็นในวิดีโอนะครับ วิธีการใส่ Animation นะครับผมอ่าเรากดมาที่วัตถุที่เราจะใส่ คำสั่งเข้าไปนะครับอย่างคำว่า Presentation เนี่ยเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะมีคำว่า Animate อยู่เรากดไปที่ Animate นะครับ มันก็จะถามเราว่าอ่าเข้ามาแบบไหนอยู่ตรงกลางแบบไหนแล้วจะให้เลื่อนออกไปแบบไหนนะครับ ผมก็เข้ามาผมจะให้เขาเข้ามาแบบ แบบไหนดี ตรงนี้ก็เลือกเราลองเลือกดูได้นะครับ ผมจะให้เข้ามาแบบนี้ กระจายเข้ามาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะปรับระดับได้ เพราะเมื่อกี้เร็วนะครับผม ผมก็จะปรับ ประมาณ สอง วินะครับ แล้วเราก็ลองกดเล่นดู เขาก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมตรงกลางเอาเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะ เลือกตัวนี้ฮะ เส้นนะครับผม เส้นก็คือให้เขาค่อยๆขีดมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ เส้นก็จะขีดมา โอเคนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะให้หมุดแรก ลอยลงมาจากข้างบนนะครับ หมุดแรกคือตัวนี้ ให้เขา drop ลงมานะครับ อันนี้ก็คือมันนานไป ผมจะให้เขา drop ลงมา ผมก็ให้แค่ ห้า วิพอ อ่า ศูนย์จุดห้า วิพอนะครับผม เขาก็จะ drop ลงมา พอ drop ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะให้หัวเรื่องผมตามมานะครับ ตามมาแบบนี้ ตามมาแบบไหนดี ตามมาแบบนี้ นะครับ พอ หัวเรื่องตามมาเสร็จปุ๊บผมก็จะให้เขาเดินไปเรื่องนี้เรื่องแรกแล้วก็เดินไปที่เรื่องที่สองนะครับ ผมกดไปที่วัตถุที่เราจะใส่ animate นะครับผมผมก็ใส่เป็น line draw เหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะค่อยๆเดินมาแบบนี้ ซึ่งช้าไปแล้วก็ไปลดนะครับ เอาแค่สองวิพอ ก็จะเร็วขึ้น แบบนี้ก็ทำให้ครบครับ โอเค เมื่อเราใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดี๋ยวเรามาลองกดดูกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำแผ่นที่สองกัน ส่วน วัตถุไหนที่เราล็อกเข้าไว้แล้วเราต้องไป unlock ก็ก่อนนะครับ เราถึงจะลบเขาหรือทำอะไรก็ได้นะครับผม เราก็ลบเขาทิ้ง หลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะมาใส่แอนิเมชันอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือจะเขียนนะครับผม คืออันเนี้ยผมอยากจะให้เขา อ่า เขียนมาทีละตัวนะครับผมแล้วก็จะมีดินสออ่ะขีดข้างล่างนะครับผม พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเอาดินสอก่อนนะครับผม กดบวกครับไปที่ภาพดินสอที่เราวาดไว้นะครับอันนี้เป็นดินสอที่ผมวาดไว้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับไปทำให้เขาโปร่งก่อนนะครับ ทีนี้ ตัวปากกาเราเนี่ยครับดูตัวดินสอของเราเนี่ยนะครับผมผมจะให้เขามาแบบนี้ครับ จะให้เขาลอยขึ้นมาเลยแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ทำภาพให้เล็กลงแล้วก็ดึงเขาออกไปให้นอกกรอบแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ animate กันนะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับผมจะให้เขาเข้ามา เป็นลาย draw นะครับ มาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัวดินสอของเรานะครับผมก็จะให้เขาเข้ามาแบบนี้ครับ อ่ะอันนี้เป็นอันที่ผมชอบนะแล้วผมก็ชอบใช้มากเลยนะครับผม Create Path เนี่ย มันจะอยู่ตรง Add Action นะครับผมตรงกลางแล้วกดเข้าไปเลยนะครับใส่ Create Path นะครับ เขาก็จึ้งมาเห็นจุดแดงๆไหมครับผมก็จะให้เขาลอยมาแบบนี้ ปึ๊บหัวปากกาอยู่ตรงนี้ อ่ะ หนึ่งอันนี้อันนี้คือหนึ่งนะครับหนึ่ง step แล้วก็ step ที่สองอ่ะเสร็จแล้วกด done นะครับ step ที่ step ที่สองก็คือจะให้เขาวาด เป็นเส้นนะครับกดบวกครับ กดบวกแล้วเราก็ มาวาดเลยครับ ทับลงไป แบบนี้ เขาก็จะมาแบบนี้ อ่ะ กดเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดลำดับว่าเราจะให้แอนิเมชันอันไหนขึ้นก่อนแอนิเมชันอันไหนมาที่หลังนะครับกดไปที่แถบด้านบนที่เป็นขีดสามขีดด้านบนนะครับกดลงมาปุ๊บอ่าผมจะให้อันนี้ขึ้นก่อนแน่นอนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะให้ ดินสอก็ตามมานะครับ ก็ after แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะให้ อ่า ดินสอเนี่ย เขียนนะครับผมโดยที่ตรงเนี้ย เราต้องไปใส่คำสั่งของเส้นของเราด้วยนะครับ เป็นคำสั่งเดียวกันนะครับ มันจะมีจุดอยู่ตรงนี้คือตัวดินสอกับเส้นเนี่ยมันต้องออกพร้อมกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูในเรื่องของเวลานะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่สี่วินาทีผมว่ามันเร็วไปเออมันช้าเกินไปผมจะเหลือแค่สอง อ่ะแค่สอง มันก็จะเร็วหน่อย นะครับปึ๊บปึ๊บโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมาดูในตัวของ ในตัวของดินสอนะครับตรงที่ลากเส้นนะครับผมเวลาก็จะต้องเป็นสองวินาทีเท่ากันนะครับ ซึ่งมันอยู่ใน Motion Path ที่สอง อันนี้มันเป็น หนึ่งจุดหก แล้วก็ต้องไปเพิ่มให้เป็นเป็นสองเท่ากันนะครับ เพื่อให้เขามาเท่ากันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งค่านะครับ ว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลัง โอเค ตัวหนังสือมานะครับผม แล้วก็ดินสอลอยเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ย ตัวของเส้นกับตัวดินสอนะครับ จะต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเส้นก็จะต้องมา within ดินสออันที่สอง เขาถึงจะมาพร้อมกันนะครับ ซึ่งจะมาหลังจากตัวดินสอ after อันที่สองแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้องไปลองทำกันดูนะครับผม แต่สำหรับใครที่ต้องการ เทมเพลตนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับผม ก็จะมีเทมเพลตไว้ให้แบบนี้นะครับ และอีกอันนึงนะครับที่ผมชอบนะครับ ก็คือการใส่ transition ระหว่างสไลด์กับสไลด์นะครับ ผมจะชอบใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรากดไปที่สไลด์ที่เราจะใส่ transition เรากดไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะขึ้นคำว่า transition มาเห็นไหมครับ เราก็กดไปที่ transition นะครับ แล้วก็กด add transition ครับ ตัวที่ผมชอบก็คือจะเป็นตัวนี้เนี่ยที่มันขึ้นด้วย object อย่างเงี้ย มันก็จะมาแบบนี้อย่างเงี้ย อ่า ซึ่งผมชอบมาก สมมติถ้าเกิดเราจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเลื่อนเวลาได้เหมือนกันว่าให้เขาเร็วหรือช้า อ่า ผมเอาสักสามวินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเมื่อเราทำ Presentation ไปแล้วเนี่ย หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบไหนโอเคครับ จบแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น สาม เรื่องแล้วกันนะครับ ที่ให้ไว้นะครับ ก็คือการทำธีมนะครับผม การทำ transition นะครับ และการใส่ animation นะครับ จริงๆแล้ว Keynote เนี่ยทำอะไรได้เยอะมากนะครับ ทำได้หลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย จะมีเคล็ดลับอะไรก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ แล้วเราเจอกันในครั้งต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ